สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สาม นะคะ วันนี้วิชา PBL พบกับครูเกศรานะคะ วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่อง การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ การถ่ายทอดพันธุกรรม สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมีลักษณะเฉพาะและแตกต่างกันสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ ให้พี่ๆลองสังเกตเพื่อนๆนะคะ จะพบว่าลักษณะโดยรวมแล้วจะเหมือนกัน เช่นมีตาหูจมูกปากนะคะ แต่ว่ารายละเอียดบางอย่างอาจจะแตกต่างกันออกไป เช่น บางคนมีจมูกโด่ง บางคนมีหนังตาชั้นเดียว บางคนตาสีน้ำตาล บางคนผิวดำ ลักษณะต่างๆเหล่านี้จะได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่ และสามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งต่อๆไปได้ ซึ่งเราเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ พันธุกรรมหมายถึงการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิตจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่ง โดยลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมนี้จะถ่ายทอดผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ ซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันไป ทำให้มีลักษณะแตกต่างกันไป สำหรับสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันพบว่ามีความแปรผันทางพันธุกรรม ทำให้ลูกที่เกิดขึ้นมามีลักษณะที่แตกต่างกัน โดยความแปรผันนี้มีได้สองลักษณะคือ ความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่อง และความแปรผันแบบต่อเนื่อง หน่วยพันธุกรรม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายีนนะคะ หมายถึงหน่วยควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต เช่น สีผม สีตา สีผิว ความสูง สติปัญญา ลักษณะของเส้นผม เป็นต้น ส่วนลักษณะที่ไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เช่นเพศ เสียง ลักษณะ ความอ้วน ผอม เป็นต้นนะคะ ส่วนยีนที่ผิดปกตินะคะ ก็จะเป็นเช่นโรคเลือดผิดปกติ เช่นทาลัสซีเมีย โรคปัญญาอ่อน บางชนิด เป็นต้น ในความผิดปกติมียีนลักษณะเช่นนี้แฝงอยู่นะคะ ซึ่งยีนที่ผิดปกตินี้ส่วนมากเป็นยีนด้อย และอาจแสดงลักษณะด้อยปรากฏให้เห็นในรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะคะ อันนี้นะคะคุณครูมีคลิปนะคะที่สรุปในภาพที่คุณครูได้พูดมาเมื่อกี้นะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาจากคลิปนี้ดูนะคะ เพื่อความเข้าใจง่ายนะคะ ชมค่ะ
สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือพืช ต่างมีลักษณะเฉพาะ และแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น จากตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่เพื่อนๆเห็น จะเห็นว่าหนูกับแมว มีลักษณะรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คราวนี้เพื่อนๆลองหันไปรอบๆ สังเกตบุคคลรอบตัวดูบ้างนะคะ เพื่อนๆจะพบว่าแต่ละคนมีลักษณะที่แตกต่างกัน บางคนมีตาชั้นเดียว บางคนตาโต บางคนผมหยิก บางคนผมตรง ซึ่งลักษณะต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นต่อๆไป ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่กล่าวมาทั้งหมด มีความเกี่ยวข้องกับคำว่า ลักษณะทางพันธุกรรม ถึงตอนนี้เพื่อนๆคนเก่งบอกได้ไหมคะว่า สรุปแล้วว่าลักษณะทางพันธุกรรมหมายความว่าอะไร ถ้ายังไม่ทราบไปฟังคำตอบจากพี่ยูเรนัสพร้อมกันเลยนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมมีหน่วยที่มีคุณสมบัติควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า พันธุกรรม หรือกรรมพันธุ์ การศึกษาพันธุกรรมและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์ของการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิต จากรุ่นหนึ่งไปรุ่นหนึ่ง เราจะเรียกว่าพันธุศาสตร์ค่ะ ในการสังเกตลักษณะทางพันธุกรรม เพื่อนๆสามารถสังเกตได้จากสองประเด็นดังนี้ หนึ่ง ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเกตได้ง่าย ได้แก่ ลักษณะรูปร่าง หรือลักษณะอื่นๆภายนอก เช่น ลักษณะเชิงผม สีผม การมีติ่งหู หนังตา การมีลักยิ้ม ลักษณะขวัญที่ศีรษะ ความสามารถในการห่อลิ้น หรือความสามารถในการกระดกโคนนิ้วหัวแม่มือเป็นต้น สอง ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเกตได้ยาก ต้องใช้วิธีการซับซ้อนในการสังเกต เช่น หมู่เลือด สติปัญญา ความถนัด และโรคต่างๆค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมทำให้เราสังเกตเห็นความเหมือน และความแตกต่างกันของสิ่งมีชีวิต ซึ่งพบว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่เกิดจากการผสมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ จะทำให้ลูกที่เกิดมามีลักษณะเหมือน หรือคล้ายคลึงกันกับพ่อและแม่ของตนเอง แต่ก็มีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันบ้าง ซึ่งลักษณะที่แตกต่างกันนี้ เกิดจากความแปรผันทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ ความแปรผันทางพันธุกรรม มีผลทำให้สิ่งมีชีวิตมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกัน สามารถจำแนกประเภทของลักษณะทางพันธุกรรมได้สองประเภทคือ ลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันไม่ต่อเนื่อง กับลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันต่อเนื่อง เราไปศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมประเภทแรกกันก่อนนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันไม่ต่อเนื่อง เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เกิดจากอิทธิพลของกรรมพันธุ์เพียงอย่างเดียว เช่น มีลักยิ้ม หรือไม่มีลักยิ้ม มีติ่งหู หรือไม่มีติ่งหู ความสามารถในการห่อลิ้นได้ หรือห่อลิ้นไม่ได้ สำหรับลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันต่อเนื่อง เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างเด่นชัด เช่น ความสูง น้ำหนัก โครงร่าง สีผิว ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของกรรมพันธุ์ และสิ่งแวดล้อมร่วมกัน เช่น ในเรื่องของความสูง ถ้าร่างกายได้รับสารอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการ และมีการออกกำลังกาย ก็จะทำให้มีร่างกายสูงได้ ดังนั้น ความสูงจึงเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ที่ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างเด่นชัดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่า สิ่งที่มีอิทธิพลกับการถ่ายทอดพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตคืออะไร เก่งมากค่ะ คำตอบคือยีน ยีนเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลกับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ซึ่งตัวอย่างลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยีน ได้แก่ หมู่เลือด โรคตาบอดสี ส่วนลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่าง อาจถูกควบคุมโดยยีนร่วมกับสิ่งแวดล้อม ได้แก่ สีผิว สติปัญญา น้ำหนัก และส่วนสูงเป็นต้น
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปนี้นะคะ เราไปดูภาระงานของสัปดาห์นี้กันดีกว่าค่ะว่าทำอะไรนะคะ
สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดไม่ว่าจะ
อ่ะภาระชิ้นงานในสัปดาห์นี้นะคะ ให้พี่ๆทำ mind mapping นะคะอ่ะก็เราเรียนเรื่องอะไรมา เราก็นำหัวใหญ่ๆมาเป็นหลักนะ แล้วก็ค่อยแยกย่อยออกไปนะคะ กิ่งก้านนะคะ การทำ mind mapping เพื่อสรุปความเข้าใจของนักเรียนนะคะอ่ะพี่คนไหนเสร็จแล้วก็ส่งทางแชทส่วนตัวครูได้เลยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ พี่ๆทุกคน บ๊ายบายค่ะ